สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนจอซีรีส์ Vivo y20 y12s y12a นะครับ ลักษณะการเปลี่ยนก็คือลักษณะเดียวกันหมดเลยครับ ครับมาดูขั้นตอนแรกนะครับ ก็ทำการถอดฝาหลังนะครับ แต่เครื่องรุ่นนี้ฝาหลังชอบลอกนะครับ เป็นบางเครื่องนะครับ แต่ตัวนี้ลอกมาแล้วนะครับผม ก็ทำการแจ้งลูกค้าก่อนแงะนะครับ ยังไงก็ลอกแน่นอนครับ เพราะว่าสี ด้านในเนี่ยมันผุก่อนแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นที่บ้านก็คือใช้ไดร์เป่าผม hot air ก็ได้นะครับ เป่าให้มันอุ่นๆนะครับ เป่าไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับผม ไม่ต้องใช้ความร้อนสูงนะครับ เพราะว่าฝาหลังมันจะแตกลายงา พอเสร็จก็คือหาจุดที่มันเข้าง่ายนะครับ นี่จะใช้ใบมีดโกนจิกก่อนนะครับ แล้วก็ยกขึ้น ระวังใบมีดโกนจะไปปาดฝาหลังขาดนะครับ ค่อยๆจิ้ม แล้วก็ใช้แผ่นพลาสติก เสียบเข้าไปแล้วก็ลูดเลยนะครับ ค่อยลูดแล้วยกลูดแล้วยกครับ เป่าให้อุ่นๆนะครับ เพราะว่าฝาหลังนี่จะติดกาวสองหน้าไว้นะครับ ตรงนี้รูดได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีแพรสแกนนิ้วมือ ให้ต้องระวังนะครับ ส่วนจุดนี้จะเป็นจุดที่มันลอกนะครับ ต้องค่อยๆแงะนะครับ ก็คือให้มันลอกน้อยที่สุดนะครับผม ส่วนฝาหลังนะครับ ถ้าอยากให้สวยเงางามเหมือนเดิมก็สั่งมาเปลี่ยนได้นะครับผม ราคาไม่แพงครับ เปลี่ยนแล้วสวยเหมือนเดิมครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือจะเป็นการขันสกรูนะครับ ขันสกรูออกให้ครบตัวนะครับผม ครับขั้นตอนต่อมาแล้วคือเราจะมาทำการถอดบอดี้นะครับ โดยแกะที่ขอบ จำไว้นะครับ ถอดต้อง เอาเล็บจิกตรงที่ซิมนะครับ ถาดซิมมันจะ อ่อนและจิกง่ายนะครับไม่ค่อยรูดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็คือต้องแกะตรงแพรสแกนนิ้วออกก่อนนะครับผม อย่าดึงเพลินนะครับ เดี๋ยวดึงขาดครับ แกะแล้วก็ค่อยไล่ไปนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาคือ แกะขั้วแบตเตอรี่แล้วก็ ดึงครับดึงแบตเตอรี่ออก ดึงตรงที่เขียวๆนะครับ นี่แหละครับ ดึงออกมาเลยครับ ต่อมาคือเราจะมารีดแบตเตอรี่เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าแบตที่เราดึงออกมาเนี่ยจะผิดรูปนะครับ มันจะงอๆบวมๆนิดนะครับ พอรีดเสร็จก็จะเรียบเหมือนเดิมนะครับ เตรียมพร้อมที่จะใส่กลับนะครับ ครับขั้นตอนต่อมาคือเราจะมาถอดจอเก่าออกนะครับ จอตัวนี้ก็คือจะแข็งอยู่นะครับกาวยังไม่อ่อน เพราะว่าเครื่องบางเครื่องเนี่ยเอามือจิ้มก็หลุดออกแล้วนะครับ ตัวนี้คือกาวก็ยังแน่นอยู่นะครับ ต้องใช้ hot air หรือว่าไดร์เป่าผมนะครับเป่าให้อุ่นก่อน เพื่อที่กาวจะได้อ่อนตัวนะครับ พออุ่นๆเสร็จก็ใช้แผ่นพลาสติกนะครับงัดจอขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่ายังไงก็แตกอยู่แล้วนะครับ ค่อยๆงัดนะครับระวังเศษกระจกนะครับผม จะลากเพื่อนนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ถูกล้องหน้าได้ครับกล้องหน้ามัวได้ อันนี้ก็ดึงออกมาแล้วนะครับ ต่อมาก็คือเราจะมา ไล่ทำความสะอาดที่ขอบนะครับให้เก็บเศษกระจกออกให้หมดนะครับ ครับขั้นตอนต่อมาเราก็คือจะมาการเทสจอนะครับลองจออะไหล่ที่เราซื้อมานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ พอใส่เสร็จนะครับก็เราก็ ลองทดสอบจอดูก่อนนะครับว่าติดปกติหรือเปล่าครับมีตำหนิอะไรหรือเปล่าครับ ครับเอาแบตใส่ครับทีนี้ เราจะเปิดเครื่องดูครับว่าจอติดหรือเปล่าครับ ตอนที่เราจะเปิดเครื่องทดสอบนะครับให้กดปุ่มล่างสุดนะครับ แล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งกดบอร์ดลงไปนะครับ เพราะว่าแพรสวิตช์รุ่นนี้ก็จะไปแตะกับไอ้แผ่นบอร์ดนะครับถ้าเราไม่กด มันก็จะไม่ติดนะครับต้องกดลงไปนะครับ พอเสร็จแล้วก็ทำการรีดแบตเตอรี่เก็บความเรียบร้อยให้หมดนะครับ ครับต่อมาเราก็มาลอง test จอดูครับว่าไล่กดดูให้หมดนะครับ เหมือนเดิมครับปรับแสงสีขาวให้สุดเลยนะครับแล้วก็ดูจุดว่า จอมีจุดตำหนิที่ไหนบ้างนะครับทัชสกรีนเพี้ยนหรือเปล่าครับลองกดดูครับ พอโอเคครับ test ผ่านแล้วก็มากด body ลงไปนะครับก็มาใส่ขอบกลับที่เดิมนะครับไม่ค่อยกดลงไปนะครับ พอกดเสร็จแล้วก็มาขันสกรูกลับนะครับขันกลับให้ครบเหมือนเดิมนะครับ ครับขั้นตอนต่อมาจะเป็นการวางกาวนะครับ จะเป็นการทากาว ก็ไล่ทาไปตามขอบบางๆนะครับ ทาไปตามขอบจอบางๆให้ครบนะครับ ระวังแค่ตรงที่ข้างหน้าครับจะมีรูเล็กๆ2รูคือรูเซ็นเซอร์มันนะครับ อย่าให้โดนนะครับ ทากาวเสร็จจะเริ่มเช็ดฝุ่นที่กล้องหน้าก่อนนะครับอันนี้จะเทปดึงออกมาเลยครับ แล้วก็ วางกาวลงไปนะครับ จอบางรุ่นนะครับ ถ้ากดแล้วยังมีช่องว่างอากาศให้ถอยออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเลื่อนเข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้ามีช่องว่างเยอะก็จะไม่สวยนะครับ หรือว่าแสงจะลอดในอนาคตนะครับ พอเราเช็ดคราบกาวเสร็จนะครับ แล้วก็ใช้ยางรัดนะครับ ใช้ยางรัดจอ ในระหว่างยางรัดนะครับ มีเคล็ดลับก็คือ ต้องดูแสงสีขาวนะครับ ถ้าเรารัดแน่นจอจะเป็นจุดด่างๆสีขาวจะไม่สวยนะครับ ให้รัดให้แน่นพอดีครับ ถ้าหนึ่งรอบ มันแน่นก็พอแล้วครับ ถ้าไม่เจอจุดสีขาวก็ รัดเป็น2รอบนะครับ ตามน้ำหนักมือนะครับ แล้วก็ไล่เช็คที่ขอบนะครับว่าเรียบสนิทดีหรือเปล่านะครับ ต่อมาก็คือจะมาทำความสะอาดฝาหลังนะครับ เราก็จะเป็นการ ติดกาว2หน้าบางๆนะครับ หรือว่าเราจะใช้ น้ำกาวนะครับ ทาเลยก็ได้ครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ซึ่งตัวนี้กาวฝาหลังมันลอกนะครับ สีฝาหลังมันลอก ผมก็เลยใช้พวกเทป2หน้านะครับ แปะแทนที่ใช้น้ำยานะครับ เพราะว่าอนาคตถ้าแปะอย่างนั้นคือ เผื่อจอแตกมาอีกทีนะครับ หรือมาทีนี้ ลอกมากกว่าเดิมนะครับ พอติดกาวสองหน้าเสร็จนะครับ ก็ทำการ ติดฝาหลังเข้าไปเลยนะครับ ใส่ฝาหลังกลับไปที่เดิม แกะยางออกทำความสะอาดให้หมดนะครับ แล้วก็ใส่ฝาหลังกลับไปที่เดิมนะครับ ตัวข้อดีของกาวสองหน้าก็คือไม่ต้องรอให้มันแห้งนะครับ พอเสร็จเราก็มาเทสจอขั้นสุดท้ายอีกทีนึงนะครับ ก่อนที่จะติดฟิล์มกระจกเข้าไป นี่คือเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ